ทศชาติชาดกเรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่สองร้อย จากตอนที่แล้ว เมื่อพระราชาได้ทรงทราบฐานะที่แท้จริง ของพระจุลนีราชกุมารแล้ว ทรงเชื่อมั่นว่า อีกไม่ช้า เจ้าชายจุลนีนี้นะ ก็จะต้องกลับไปครองกรุงปัญจาลนคร ในอนาคตอย่างแน่นอน ท้าวเธอจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า อภิเษกเจ้าชายจุลนี กับพระราชธิดา อย่างสมพระเกียรติ นับแต่นั้นมา แม้เจ้าชายจุลนี จะเสด็จกลับไปครองบัลลังก์แห่งปัญจาลนครแล้วก็ตาม พระนางนันทาเทวี ก็ยังคงติดตามพระสวามี ดุจดังพระฉายา ที่ไม่อาจพรากจากกัน เพราะเหตุนี้เอง พระแม่เพรี จึงได้ทูลถามพระเจ้าจุลนีว่า พระนางนันทาเทวีน่ะ ทรงมีโทษอะไร เหตุใดพระองค์ จึงทรงคิดจะประทานพระนาง ให้แก่ผีเสื้อน้ำเป็นลำดับที่สอง พระเจ้าจุลนีก็ตรัสตอบตรงๆว่า พระแม่เจ้า โทษของนันทาน่ะ คือนางมักขอสิ่งที่ไม่น่าจะขอ ในเวลาที่ไม่ควรขอเลย ทำให้ฉันลำบากใจไม่เว้นวาย เพราะโทษนี้แหละ ถ้าผีเสื้อน้ำ จะบังคับให้ฉัน ส่งคนให้มันอีกเนี่ย ฉันก็จะให้นันทาเทวีนี่แหละ พระแม่เพรีทูลถามต่อไปว่า ขอถวายพระพร ติคินมนตรีพระอนุชาของมหาบพิตร ทรงมีอุปการะคุณกับมหาบพิตรไม่น้อยเลย อาตมาจึงใคร่จะทราบเหตุผลของมหาบพิตรว่า มหาบพิตรเห็นโทษอะไร เหตุใดถึงทรงดำริว่า จะพระราชทานพระอนุชา ให้แก่ผีเสื้อน้ำ เป็นลำดับที่สาม ขอถวายพระพร เหตุที่พระแม่เพรีทูลถามพระเจ้าจุลนีดังนี้ ก็ด้วยปรารถนาจะให้ท้าวเธอ ทรงอนุสรณ์ถึงเหตุการณ์ในอดีต เมื่อครั้งที่พระอนุชาติขีณมนตรี สามารถประหารฉัพพิพราหมณ์ผู้ทรยศ แล้วนำราชสมบัติแห่งปัญจาละ มาถวายคืนแด่เจ้าชายจุลนี ซึ่งมีเรื่องเล่าต่อเนื่องจากคำถามข้อที่แล้วดังนี้ กล่าวถึงพระนางสลากเทวี ภายหลังจากที่พระนางฝากพ่อครัว ให้นำพระกุมารจุลนี หนีไปยังแคว้นอื่น ด้วยอุบายนั้นแล้ว ต่อมาไม่นาน พระนางก็ได้ประสูติพระโอรสอีกพระองค์หนึ่ง ฉัพพิพราหมณ์ ไม่ได้ล่วงรู้มาก่อนเลยว่า พระเทวีน่ะ ทรงพระครรภ์กับพระเจ้ามหาจุลนีอยู่ก่อนแล้ว จึงสำคัญผิดคิดว่า พระติขินกุมาร ที่เพิ่งประสูตินั้นน่ะ เป็นโอรสของตน จึงให้การบำรุงเลี้ยงดูอย่างดีและหมายมั่นว่า ราชกุมารนี้แหละ จะเป็นผู้สืบราชสันตติวงศ์ต่อไป แม้ติขินกุมารเอง ก็สำคัญมั่นในพระทัยว่า ฉัพพิพราหมณ์น่ะ เป็นพระราชบิดาของพระองค์ จึงทรงปฏิบัติราชกิจ ด้วยความจงรักภักดีต่อฉัพพิพราหมณ์ พระติคินกุมาร ได้ศึกษาศิลปวิทยาทุกอย่าง เพื่อประโยชน์ในการปกครองบ้านเมือง จนกระทั่งสันทัดจัดเจนในวิชาการรบและการปกครอง นำความปราโมทย์มาให้แก่ฉัพพิพราหมณ์เป็นอย่างมาก จนถึงกับมอบพระขรรค์ชนิดพิเศษ ให้แก่ราชกุมาร เพื่อใช้เป็นเครื่องประดับพระองค์ แม้ในขณะเข้าเฝ้า ก็สามารถนำพระขรรค์นั้นติดตัวไปด้วย ในจำนวนอำมาตย์ที่รับใช้อยู่ ในราชสำนักของฉัพพิพราหมณ์นั้น ยังมีอำมาตย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งยังมีความจงรักภักดีต่อราชวงศ์กษัตริย์จุลนีเสมอมา อย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย ยิ่งได้เห็นการกระทำของฉัพพิพราหมณ์ ที่พยายามเกลี้ยกล่อมบรรดาข้าราชบริพารทั้งหลาย ให้หันมาภักดีต่อตน ด้วยการเอาทรัพย์เข้าล่อ ก็ยิ่งโหมกระพือความรู้สึกอยากจะแก้แค้นฉัพพิพราหมณ์ ให้เพิ่มมากขึ้น จึงได้คอยหาทางกำจัดฉัพพิพราหมณ์ผู้ทรยศตลอดมา หลังจากที่ได้เก็บงำความลับในวัง มานานหลายสิบปี อมาตย์ผู้ใหญ่ท่านนี้เห็นว่า บัดนี้ ถึงเวลาแล้ว ที่พระติคินกุมาร จะได้ทราบความจริงทั้งหมดสักที ดังนั้น จึงได้ขอเข้าเฝ้าเป็นการเฉพาะ แล้วทูลเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ ตอนแรก พระกุมารก็ยังทรงฉงนพระทัย จึงตรัสซักไซ้ไล่เลียง จนกระทั่งมั่นพระทัยว่า เรื่องที่อมาตย์กราบทูลนั้นน่ะเป็นความจริง ครั้นทรงทราบดังนี้แล้ว จากความเคารพรักที่มีต่อฉัพพิพราหมณ์ ในฐานะพระราชบิดา ก็กลับกลายมาเป็นความแค้นสุดขีด พระกุมารทรงกล้ำกลืนพระทัยยิ่งนัก รับสั่งด้วยเสียงสั่นระรัวว่า ขอบใจ ในความภักดีของท่านมาก ตอนนี้น่ะ ปล่อยให้มันเสพสุขไปก่อน อีกไม่ช้านานเท่าใดหรอก มันก็จะได้ลิ้มรสความตายที่สาสมกับความผิดของมัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งติคินะราชกุมาร เจริญวัยขึ้น ก็ทรงดำริในพระทัยเสมอว่า เราจะต้องหาทางประหารฉัพพิพราหมณ์ ให้สำเร็จ ด้วยอุบายที่แนบเนียนที่สุด กระทั่งเช้าวันหนึ่ง ก่อนที่จะเสด็จเข้าสู่ท้องพระโรง พระติคินะราชกุมาร ก็ทรงประทานพระแสงขรรค์ ให้กับมหาดเล็กคนสนิท จากนั้นก็ออกอุบายให้มหาดเล็กอีกคนหนึ่ง พยายามหาเรื่องทะเลาะวิวาท กับมหาดเล็กคนสนิท ซึ่งเป็นผู้อัญเชิญพระขรรค์นั้น เมื่อมหาดเล็กผู้อัญเชิญพระขรรค์ มาถึงประตูท้องพระโรง ก็ถูกมหาดเล็กที่ยืนอยู่ใกล้ประตูขวางทางไว้ พลางกล่าวว่า พระขรรค์ของเราน่ะหายไปไหน ขอเราดูพระขรรค์ที่ท่านถือมาหน่อยสิ ทำไมช่างคล้ายกับของเราเหลือเกิน มหาดเล็กคนสนิทรีบปฏิเสธว่า ไม่ได้หรอก พระขรรค์นี้น่ะเป็นของพระกุมารติขินะต่างหาก ท้าวเธอน่ะทรงประทานให้เราอัญเชิญมา มหาดเล็กที่ยืนอยู่หน้าประตูก็โต้ว่า อะไรกัน ทุกครั้งพระองค์ก็ทรงนำมาเองมิใช่หรือ ไม่เห็นจะต้องมีใครอัญเชิญเลยเนี่ยอย่ามัวชักช้าอยู่เลยไหนเอามาให้เราดูหน่อยสิ ไม่ได้นี่น่ะเป็นพระขรรค์ของเจ้าชายจริงๆเราไม่ได้ขโมยของเจ้า มหาดเล็กผู้อัญเชิญพระขรรค์รีบแย้งอย่างไม่สบอารมณ์ ในที่สุดมหาดเล็กทั้งสองก็เริ่มวิวาทกัน จนเสียงดังลั่น ได้ยินไปถึงในท้องพระโรง ติคินะราชกุมารสดับเสียงนั้นแล้ว ก็รับสั่งให้ราชบุรุษออกไปตรวจดู ราชบุรุษทราบความแล้ว ก็รีบกลับมารายงานให้พระกุมารทราบ ขณะนั้นฉัพพิพราหมณ์ จึงหันไปถามพระกุมารว่า นั่นมันเรื่องอะไรกันลูก พระกุมารจึงกราบทูลว่า พระแสงขันที่เสด็จพ่อ โปรดพระราชทานแก่หม่อมฉันน่ะ บัดนี้มีผู้อ้างว่าเป็นเจ้าของพระเจ้าค่ะ ลูกพูดอะไรกัน มีอย่างที่ไหนล่ะพ่อจะเอาของคนอื่นมาให้เจ้าน่ะ ไหนเอามาให้พ่อดูสิ พ่อจำพระขันนั่นได้ ฉัพพิพราหมณ์สั่ง ติคินะราชกุมาร จึงให้ราชบุรุษอัญเชิญพระขันมา แล้วพระกุมารก็ค่อยๆชักพระขันนั้นออกจากฝัก ถือเข้าไปใกล้ฉัพพิพราหมณ์ ทำทีว่าจะแสดงให้ดู เมื่อเห็นฉัพพิพราหมณ์ก้มศีรษะลงมา เพื่อจะตรวจดูพระขันนั้น พระราชกุมารก็มิได้ทรงรอช้า รีบฉวยโอกาสนั้น ตัดศีรษะฉัพพิพราหมณ์ ด้วยการฟันฉับเดียว ศีรษะของฉัพพิพราหมณ์ ก็หลุดลงจากบ่า กลิ้งไปมาอยู่แทบพระบาทของพระกุมารนั่นเอง ในที่สุดทรราชแห่งปัญจาลนคร ก็ถึงกาลอวสาน ด้วยคมพระขรรค์ของตนเอง ภายหลังประหารฉัพพิพราหมณ์สำเร็จแล้ว ติคินะราชกุมาร ทรงสั่งให้ราชบุรุษ นำร่างของฉัพพิพราหมณ์ ออกไปให้พ้นท้องพระโรง แล้วชำระท้องพระโรงให้สะอาดดังเดิม ตลอดทั้งพระนคร ก็ให้ประดับประดาอย่างงดงาม เพื่อประกาศข่าวดีว่า บัดนี้จอมทรราช ผู้ล้มล้างบัลลังก์ของพระราชบิดามหาจุลนี ได้ถูกประหารสิ้นชีพแล้ว เวลานั้นอำมาตย์ทั้งหลาย ต่างลงความเห็นว่า จะถวายพระราชบัลลังก์แห่งปัญจาลนคร คืนให้แก่พระติขินกุมาร ส่วนว่า พระติขินกุมารนั้น จะรับตำแหน่งนี้หรือไม่ แล้วทำไมพระเจ้าจุลนี ถึงได้มาปกครองเมืองปัญจาละแทน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป